อาโยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่กับเกม Minecraft ครับผมกับ mod ให้ถ่ายครับผม <laughs> ให้ถ่ายนะครับ mod นี้นะครับไปดูกันเลยดีกว่า <laughs> ว้าวนะผมอยู่กับ mod ToonTown นั่นเองนะครับผมเป็นแบบว่ายังไงรวมการ์ตูนดูดิ นี่มันการ์ตูนเรื่องอะไร การ์ตูนเรื่องอะไรครับผม โอ้ my god มันการ์ตูนเรื่องอะไรวะเรื่องนี้ผมไม่รู้จักนะครับถ้าใครรู้จักผมบอกด้วยนะครับซิมสันหรือเปล่าไม่น่าใช่ซิมสัน <laughs> ไม่โอ้ my god มันเป็นการ์ตูนเรื่องอะไรไม่รู้นะครับผมว่ามันมีรวมกันแบบเยอะแยะมากนะครับผมจะเอาชีวิตรอดแล้วก็พยายามไปดูการ์ตูนของแต่ละชนิดกันเลย <laughs> นะครับผมโอเคนะครับเราเล่นแบบ survival horror การวาวไม่ใช่นะครับผมเราก็ทำการเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อไปดูสรรพสัตว์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปดูการ์ตูนสัตว์โลกน่ารักพวกนี้กันดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันจะเกิดอยู่ในแต่ละไบโอมนะครับโอ้ my gosh นะผมไม่ได้เลยนะครับผมก็ไม่อยากจะรีวิวอะไรมากครับผมเพราะว่าถ้าผมรีวิวแบบว่าแม่งเปิดเกมโหมดหนึ่งแล้วแม่งกดใช้ไปเลยอย่างนี้มันจะไม่สนุกนะครับผมโอเคนะครับ นะครับ คือผมจะทำการตะลอนทัวร์ครับผมจะไม่สร้างฐานแบบเป็นถิ่นฐานแบบอยู่ตลอดไป forever alone ไม่นะครับผมพยายามตะลุยไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะได้เจอสิ่งที่แปลกใหม่นะครับผมและไม่ทำให้พวกคุณเบื่อกันด้วยนะครับโอเคกันเลยนะครับผม ไป นะครับเอาแค่นี้พอนะผมสิ้นเลย <laughs> ที่เหลือกูยังขำกับไอ้พวกนี้อยู่เลยนะผมอยากรู้ไอ้พวกนี้มันเป็นตัวอะไรวะ จากการ์ตูนเรื่องอะไรถ้าใครรู้บอกผมด้วยแล้วกันนะผมก็แบบว่าแท็กเป็นเวลาเวลามานะอันนี้ อ้าว my god เอาไม่ drop ไปเลย เฮ้ย มันไปไม่ได้การ์ตูนเรื่องนี้มันจะต้อง drop อะไรสักอย่างเลยวะ โอ้มานี่ โอเค ชิบหายไม่ drop อะไรเลยครับผม <laughs> มันเป็นเรื่องอะไรนักหนาครับผม แหมไม่ได้แล้วผมจังหวะนี้นะเดี๋ยวผมเอา หินก่อนดีกว่านะผมเพราะว่าถ้าเอาหินปุ๊บเนี่ยมันจะคงทนกว่านะไม้นะครับผมเดี๋ยวมีตัวอยู่ข้างในปะเฮ้ยมีเหล็กอะ โอ้ my gosh นะครับผมไม่ได้เลยนะโอ้ my gosh นะครับเดี๋ยวขุดหินก่อนนะครับผม โอเคผมจะได้ใช้แบบอะไรนะดาบเหล็กเงี้ยไอ้ยะดูเถื่อน เถื่อนซะไม่มีไอ้ยะเจ๋ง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 ครับผมโอเคนะครับ ทำไมเพลงมันกวนประสาทกูจัง <laughs> เพลง Minecraft ทำไมมันกวนประสาทกูจังครับผม จะปิดละนะครับโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่ปิดครับผมเดี๋ยวมันเงียบเกินไปเนี่ยไม่ได้ครับผมไม่ได้เลยเนี่ยโอเคนะ เอาประมาณเท่าไหร่ดี เอาสักประมาณ64อันเอ้ยไม่ใช่นั้นก็เกินไปครับผมว่าสักประมาณแบบ สัก20-30อัน ยังดีครับผมโอเค นะครับโอ้โหมีเหล็กอยู่เพียบเลยแต่ไม่มีถ่านแล้วมึงจะกูเผาไงอุ้ยนั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ <laughs> มันเป็นอะไรอ่ะ ว้าว พีนัท ไม่มันเป็นถั่ว <laughs> มีถั่วด้วยเหรอ mod นี้หนูไม่รู้ว่ามันมีถั่วด้วยนะครับ มีถั่วไหม มีถั่วป่ะนะผมจริงๆมันมีของให้เล่นเยอะกว่านี้นะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันหาได้จากไหนนะผมแต่ที่แน่ๆผมเจอ peanut นะครับ กินแล้วปวดตดเหรอ กำ นะครับ กินได้แค่นี้เหรอครับ ไม่ใจเลยว่ะ ไม่ใจเท่าไหร่เลยนะครับ โอเคโต๊ะครับกูล่ะ โอ้ peanut เจอ peanut อีกแล้ว เดี๋ยวผมตบ peanut ก่อนนะผม เยี่ยมเนี่ยเป็นถั่วนั่นเองนะผม โอเคนะครับ ได้มาแล้วนะครับผม ต่อไป เอ้ย เดี๋ยวผมอยากได้ถ่านมากเลยตอนนี้ ไม่เป็นไร เรามี ของอยู่นะครับ เอานี้ ลงไป เผา โอเค เราก็จะได้ถ่าน ใจดีว่ะนะครับผม เอาเดี๋ยวแล้วกู craft <laughs> กู craft ไปนี้แล้วกูจะขุดยังไงวะ โอเค เชี่ย ออกมาก่อน โอเคนะครับผม เกือบไปแล้วนะครับไม่ได้นะครับผมจังหวะนี้นะครับ โอเค เกือบลืมไปแล้วผม ไม่อย่างนั้นกูจะทำ pickaxe แล้วกูจะขุดอะไรได้บ้างแล้วเนี่ยนะครับผม ออกมาละ แจ่มครับผม แจ่มเลยทีนี้ครับ โอเค เฮ้ยเหล็กก็มีอยู่เยอะเนาะ ทำเป็นชุดทำเป็นเกาะได้เลย โอ้ยผมเจอ peanut อีกแล้ว God damn peanut เดี๋ยว นะผมเดี๋ยวเผาเหล็กเอาไว้ก่อน ทำการต้มเหล็กเอาไว้นะฮะ ไม่ได้ครับผมจังหวะนี้นะครับผม โอเค ขอให้มีเยอะกว่านี้นะ เอ้ามีอยู่แค่นี้มีอยู่10อัน ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผม ถือว่าคุ้มแล้วนะครับที่เราลงมานะครับผม นะครับ โอเคนะครับ ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า ไปตบ peanut เล่น <laughs> เพื่อมัน mod ที่หาอาหารง่ายดีผมชอบนะครับ มี peanut ด้วย oh my gosh นะครับ โอเค กินถั่วแล้วตดเหม็นแล้วป่ะ <laughs> มีกินถั่วแล้วตดเหม็นป่ะ ไม่น่ามีนะครับ เนี่ยผม เรื่องจริงไม่อิงนิยาย เดี๋ยว ทางนี้อาจจะมีอีกก็เป็นได้ แต่มันสูงอะ แล้ว peanut กินแล้วหิวเร็วจังเลย แย่จุงนะครับผม ทำการตัดไม้อีกหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเค เพราะเราต้องการไม้เป็นจำนวนมากนะครับ เอาไปทำอะไรวะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วกูจะต้องการไปทำไม อุ้ย peanut อุ้ยเหล็ก โอ้โห ว้าว เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย โอ้ ตัวอะไรวะ Holy shit มันเหมือนในตัวในสปอนจ์บ๊อบอะ ใช่เปล่าวะ แพลงก์ตอนหรือเปล่า Secret Formula เฮ้อ อ๋อ อันนี้ <laughs> อ๋อ อันนี้เป็นอะไรนะ ความลับของอะไรนะ มิสเตอร์แครบครับผมที่เป็นอะไรนะ อันนี้น่าใช่ครับผมนะ มันน่าจะใช่ตัวแพลงก์ตอนนะครับ นะครับผม อันนี้เป็น Secret Formula นะครับผม ก็เป็นเหมือนกับว่าอะไร เป็นความลับของการทำเบอร์เกอร์นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ จะพยายามขโมย อะไรนะ ขโมยอะไรวะ ขโมยสูตรลับอาหารของมิสเตอร์แครบครับผม ถ้าใครเคยดูสปอนจ์บ๊อบจะรู้นะครับผมว่าเจ้าตัวนี้มันพยายามแย่งอยู่ตลอดนะ แล้วมันแม่งไม่ได้มีธรรมดา โอ้ my god มีตัวอะไรไม่รู้ โอ้ ตัวอะไรวะตัวอะไรวะเนี่ย เว้ยมีแผ่นซีดีด้วยสควิเลต ตืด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 ชิบหายไปแล้ว หลายกาด นะครับผมแพลงต้อนใช่ป่ะใช้แพลงต้อนใช่ไหม อุ้ยอุ้ยไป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 โอ้ยเช็ด เอา secret formula ไป อ้อ โอเค เกือบอมเหรียญละ <laughs> เกือบอมเหรียญเลยทีเดียวครับผม กินถั่วก่อนนะครับผม ไม่ได้ครับผมจังหวะนี้นะครับ ไปตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคไปทำชุดก่อน ไม่งั้นกูอมเหรียญตายแน่เลยครับผม ทำเป็นเกาะก่อนนะ นะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวโดนแพลงต้อนตีตาย <laughs> โดนแพลงต้อนตีตายครับผมเดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาโอเค โอเคนะครับเดี๋ยวแม่งไม่มีมันแม่งไม่มีถั่วแล้วว่ะนะครับผม นี่แผ่นซีดี แผ่นซีดีเอามาทำมะเขืออะไรผมทิ้งไปนะครับอะไรที่เราไม่จำเป็นนะผมทิ้งไปไอ้ดาบไม้อะใช้จนใกล้จะเจ๊งแล้วโอไป โอเค นะผมเดี๋ยวอันนี้ก็ใกล้พังละหยิบมาก่อนจะทำการพกติดตัวเลยนะครับผม จังหวะนี้ผมไม่รู้นะครับผมว่ามันมีอะไรที่แบบ craft แบบเป็นของได้บ้างนะครับเนื่องจากผมไม่ได้ไปดูอะไรที่มัน craft แบบเป็นของได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะต้อง pause คลิปแล้วก็ไปดูก่อนนะครับไม่ได้ครับผมจังหวะนี้นะครับไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมค่อยแบบทำเป็นแบบคลิป2เอาดีกว่าครับผมว่าของที่จะ craft มีอะไรบ้างนะครับผม โอเค เยสเคอาหารกูยังไม่มี ไม่ได้ละ เดี๋ยวเจอแพลงก์ตอนอีก ไม่เจอแล้วใช่ไหมไม่เจอแล้ว โอเค กินถั่วไหมก่อนนะครับผม กินมีถั่วไหมก่อน นะครับโอเคทางนั้นก็มี มีเหล็กนะผมแต่เดี๋ยวผมค่อยไปขุดนะตอนนี้เอาอาหารก่อนนะผมตอนนี้อาหารต้องเป็นใหญ่ก่อนโอ้ยเจอถ่านแล้วเว้ย แรมแรมแรมอู้เพียบเลย นะครับผมเจอถั่วเพียบเลยนะครับเจอมีถั่วไหมนะครับผม อ่ะเหล็กก็มีเว้ยเยอะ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 มากครับผมเยอะมากจริงๆนะครับ อ่ะกินก่อน โอเค กินอีกหน่อย โอ้ยเดี๋ยวกูเผลอลงไปนี่กูจบชีวิตเลยนะครับไม่ใช่จบชีวิตหรอกนะครับผม ต้องไปว่ายน้ำบอมแบม <laughs> ว่ายน้ำบอมแบมไม่ใช่นะครับเดี๋ยวนี่ขุดถ่านหน่อยนะผม โอเค ผมว่าถ่านเนี่ยมันเยอะเกินไปปะ ที่ขุดกูจะพังเพราะมึงอะเนี่ยนะครับผม ไม่ได้พังเพราะอะไรนะครับพังเพราะมึงนี่แหละ โอเคนะครับ ผมจะต้องไปเอาเหล็กอะนะครับผมจังหวะนี้ไม่ได้ครับผมเหล็กนี่เป็นอะไรที่แบบสำคัญมากครับผมต้องรีบทำเกาะนะพอทำเกาะเสร็จแล้วจะได้ไปฆ่าแพลงก์ตอนพวกนั้นได้สักทีนะครับผม จริงๆแค่เรามีแค่นี้เราคงฆ่าได้แล้วมั้ง นะผมเพราะกูอึดพุ้ยแม่งโดนตะกี้โดนตีกับตัวเย็น <laughs> ตัวนี่เกือบเย็นนะผมแม่งเกือบมีพระมาสวดข้างๆแล้วนะครับรอเล่น <laughs> โอเคนะครับกินก่อน ไม่มีถั่วไหมโอ้ยมีถั่วมาอยู่ตรงนั้นอีกแล้วครับผม โอเค ขุดก่อนนะครับ ตอนนี้ถ่านผมมีกี่ก้อน11ก็เยอะแล้วนะ ถือว่าเยอะ เยอะพอสมควรแล้วครับผม เนี่ย โอเค แต่เหล็กนี่ยังไม่มากนะครับผมยังไม่มากก็น้อยทุยนะครับ โอเคก็ถือว่ายังมีไม่มากนะครับเดี๋ยวไปดูโอ้ my god จะ Transformer อีกแล้วหรือเปล่าตัวอะไรวะ โหแม่ง drop แผ่นเสียงให้กูเอามาทำมะเขือแล้วมี creeper ด้านล่างครับผมเดี๋ยวผมต้องตบมีถั่วไหมก่อน ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเจอ creeper ตุ่มเอาเดี๋ยวก็ตัวเย็นหรอกนะผม เฮ้ยอย่า creeper ไม่ต้องมา แหมจริงๆเลยอยากตายขนาดนั้นเลยเหรอไม่หมายถึงกูนะครับผมไป บึ้มโอ้ ยังโดนอีกเนาะ จริงๆเลยนะครับผม โอเค ไปหาแบบที่พักผ่อนนะพิงอาศัยก่อนนะผมว้าว ไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมเจอตัวอะไรเจอตัวอะไร ผมเจอตัวอะไร <laughs> อู้ หมีภู โอ้ my god เจอหมีภูเจอหมูพีครับผมดู โอ้ <laughs> กูเขียมนะแม่งดูหมูพีเดียว โอ้ my god ผมไปอ่านคร่าวๆมาครับผมว่าหมีภูเนี่ยมันจะตามเราก็ต่อเมื่อเรามีน้ำผึ้งนะครับผมไปหาน้ำผึ้งก่อนนะครับ น้ำผึ้งก็มาจากไหนน้ำผึ้งก็มาจากไหนวะนะครับเดี๋ยวน้ำผึ้งอยู่ตามต้นไม้เหรอไม่น่ามีว่ะ นะครับมันโอ้โห อยากรู้ว่าตัวนี้มันเป็นอะไรนักหนาวะตัวนี้จะกินถั่ว กินถั่วไหม ไม่กินว่ะ นะครับผมฆ่าตัวนี้นะผมไม่ได้อะไรเลยเหรอวะ เกินไปแล้วมาดิมึงจะสปาวมาทำไมเยอะนะนี่มึงตายแล้วมึงไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับผม ผมไปตีหมีภูดีกว่า เพื่ออาจจะได้เนื้อนะ ห <laughs> มีภูจ๋าจุ๊บจุ๊บนี่แน่ว้าวได้น้ำผึ้ง โอ้ my god ได้น้ำผึ้งมาครับผม หมีภูมานี่มา <laughs> ไม่กินหรอก ไม่กินหรอกกูมีน้ำผึ้งนะจ๊ะ โอเคครับผมเราจะเหลือหมีภูเอาไว้นะครับน่าสงสารนะครับผม นี่มีน้ำผึ้งแล้วแล้วก็มีน้ำผึ้งกินกับพีนัทได้ปะกำไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้นะผมไม่ได้เลยจังหวะนี้นะครับเดี๋ยวไปหาที่พักพิงอาศัยก่อนนะครับผม มีแถวไหนบ้างวะ เฮ้ยตอนกลางคืนเกิดมามันจะมีตัวดำๆอ่ะตัวอะไรวะ มันอยู่ในการ์ตูนอะไรไม่รู้ครับผมอุ้ยมาแล้ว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  น่ากลัวด้วยไปแล้ว ถ้ามึงมากูก็ไปนะครับ <laughs> เฮ้ยแม่ง มึงวาร์ปได้หรือไงอุ้ยอุ้ยมีการยิงมาแล้ว โอ้ shit โอเคนะผมได้ธนูมาแล้วครับผม โอเค นะครับไปตั้งถิ่นฐานอยู่แถวไหนกันก่อนดี ไปอยู่ใกล้กับหมีภูไปอยู่ใกล้กับหมูพีเอ้ยไม่ได้ครับผมเดี๋ยวแม่งผีแม่งเกิดเรื่อยๆเว้ยจังหวะนี้นะครับผมไปหา ที่แจ่มๆอยู่กันก่อนนะครับผม ที่นอนก็ไม่มีเว้ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างชิบหายนะครับ เซ็งเลยนะครับผม โอเควางโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีแกะมีแกะโชคดีจุงเบย นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บและจุงเบยเดี๋ยวไปตั้งอยู่แถวนั้นครับผมมีฐานด้วย ว้าว ที่นี่อาจจะ perfect ไปเลยก็ได้นะครับผม โอเค ต้มลงไปโอเคสว่างขึ้นทันตาเห็นโอ้ โอ้ my god เจอแพลงก์ตอนเหรอ โอ้ไปสิมันไม่ใช่แพลงก์ตอนอะแพลงก์ตอนมันไม่ใช่อย่างเงี้ย นะครับ มันไม่ใช่แพลงก์ตอน <laughs> มันเป็นตัวอะไรไม่รู้อะ เอ้ยเดี๋ยวซอมบี้แห่กันมาแล้ว มึงรู้ได้ยังไงว่ากูอยู่ตรงนี้อ๋อภาพมันฟ้อง <laughs> ภาพมันฟ้องนะครับ เดี๋ยวกูจะทำอะไรวะ ผมจะทำอันนี้นี่ว่าเอาออกมาก่อนโอเคนะครับผม ผมจะทำทอชนะครับปักเอาไว้นะครับผม ทำเสร็จแล้วตบคืนด้วยนะครับ แม่งบ้านจนนะครับผมจนเกินนะครับโอเคเอาแค่นี้พอนะครับผมเพราะเราจะไม่ต้องใช้อย่างอื่นอีกนะครับนี่แน่เอามานะครับผม นี่แน่เอามา นี่แน่อุ้ยอุ้ยนี่แน่โอเคได้มาครบ3อันแล้วพอแล้วเอ้ยแพลงก์ตอนอีกแล้ว fucking แพลงก์ตอนโอเคไปอยู่ goddamn bitch โอ้โหกู โอ้ไม่เอาแล้วนะครับผมไม่เอาละเจ้าพวกนี้เถื่อนยันจงเบยอาหารกูก็จะไม่มีแดกแล้วกินน้ำผึ้งของหมีภูไปก่อน กำโอเคเพิ่ม2โอ้ อ๋อใครยิงสเกล อ๋อ มึง one shot headshot มี เดี๋ยวขุดก่อน นะครับ เฮ้ย แล้วผมไม่กล้าสู้โอมเย็ดตูดมาได้ไงวะเนี่ยมานี่ โอเค โอ้โหอันตรายแท้ กูจะทำเตียงนอนพวกมึงนี่ก็จริงๆเลยนะครับผม โอเค นอนละจุ๊บๆอ้าว โอเคนอนแล้วนะครับผม ตื่นมาวันเช้าวันใหม่นี่ไงโดนไฟไหม้เป็นไรพวกมึงนะครับผม แป๊บนึงนะกินของหมีภูแป๊บ ผมว่าผมต้องไปฆ่าหมีภูมาเพิ่มแล้วล่ะ นะครับผมน้ำผึ้งขาดตลาดนะครับ <laughs> น้ำผึ้งขาดตลาดทำไงดีวะ โอเคผม เพิ่งได้มาแค่2ก้อนเองก่อนไม่เป็นไรครับผมเราขุดตัวอย่างออกมาก่อนนะครับเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ถ่าน พอสมควรเลยทีเดียวนะครับในการทำทอชนะครับผม เอาแค่นี้ก่อนก็พอนะครับ โอเค นะผมเราทำชุดอย่างอื่นๆกันบ้างนะครับผมเพราะไม่งั้นเราแม่งไม่อึดกันเลยนะครับ6อันทำอะไรได้บ้างทำหัวอ๋อ โอเค ใส่อันนี้ใส่อันนี้เหลือแต่รองเท้าครับผม กำไม่พอว่ะ นะครับ ผมต้องลงไปขุดด้านล่างเหรอ โหไม่เอานะมีตัวอะไรเยอะแยะเลยว่ะมีนินจาด้วย ไม่เอาครับผมเราไม่เสี่ยงนะครับของแค่นี้ก็คงพอแล้วนะครับผมแล้วแผ่นเสียงมันอะไรนักหนาวเนี่ย ทิ้งลงไปก่อนนะผมให้เหลือแค่แผ่นเดียวก็พอนะครับอะไรที่ไม่เอาทิ้งไปให้หมดครับผม โอเค ของพวกนี้ยังต้องเอาอยู่นะครับสติ๊กเหลืออันนึงโอเคเก็บไว้ก่อนนะครับ ไม่เป็นไร ผมต้องขนของอีกแล้วนะครับผม เนี่ยครับ ของเต็มไม้เต็มมือเลยเนี่ยนะครับผม แป๊บนึงต้องเอาอะไรที่มันแบบ ไม่สมควร เก็บเอาไว้ อะไรที่มันไม่ดีไม่งาม <laughs> ทิ้งไปก่อนโอเคนี่ทิ้งไปแล้วนะครับ โอเคสบายกระเป๋าขึ้นเยอะเลยนะครับผม อาหารก็ไม่มีแล้วว่ะทำไงดีวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนนี้ผมเริ่มมีอาการแปลกๆครับหมายถึงผมนะตัวผมเอง ไอสัตว์อยากจับ <laughs> กูเดี๋ยวจามออกไม่ รู้สึกอยากจับอู้ ไม่เป็นไรผมเจอวัวละเนี่ยผม เอ้าไม่มีอ่ะไม่มีเหล็กว่ะ ไม่ใจเลยเฮ้ยด้านล่างนี่อาจจะมีเหล็กครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวฆ่าวัวเสร็จเดี๋ยวต้มเนื้อวัวไว้โอเคได้หนังมาแล้ว นะผม ยอดมานี่ เมื่อ โอเคนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเข้าจมูกผมอ่ะ เครื่องจมูกผมมากเลยตอนนี้ ไม่ได้เลยนะผม ผมจะว้าว <laughs> เจอบาส Funny ตายอ่ะนี่มันเป็นบาส Funny <laughs> โอ้ my god เจอบาส Funny ครับผมโอ้ my god แล้วไหนดัฟฟี่ดักดัฟฟี่ดักมีไหม โอ้ไม่มันอยู่ในลูนี่ตูนเนี่ยผมโอ้จะวิ่งไปไหนบาส Funny โอ้ my god มันนี่เลยโอ้แครอทเพียบเลย แจ่มจริงๆ <laughs> ฆ่าบาส Funny แล้วได้แครอทโอเคก็สมควรเป็นบาส Funny อยู่หรอกเนี่ยครับผม โอเค นะครับโอ้โหเจอเหล็กแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนั้นมี อันนั้นครับผมมี spawner นะครับ อุ้ยอุ้ยเจอถั่วเจอถั่ว นะครับผมเจอถั่วนะครับ ทำไมผมเป็นอะไรไม่รู้ระคายจมูกยังเลยอะเครื่องระคายเคืองจมูกมากเลยครับผม นะครับ เล่นแม่งไม่ได้มีความสุขเลย <laughs> แม่ง เล่นไปเกาเกาเกาจมูกไปกูทรมานจริงๆเลยนะครับผม โอเคเอาถั่วก่อนนะผม อาหารนะครับอะไรที่เป็นอาหารเราเอาหมดนะครับผมทางนี้อุ้ยอุ้ยมีเหล็กมีเหล็ก เอาเหล็กมานะครับว้าว เหล็กมันตกลงไปด้านล่างโอ้ my god กำนะครับผมเดี๋ยวผมต้อง รีบยึดแล้วรีบเอาสิเอาโอเค ด้านล่างนี่จะมีเหมืองนะผมไม่เอานะครับเราจะไม่ยุ่งริวจะไม่ยุ่งนะผมจังหวะนี้แต่กูลงไปข้างล่างแล้วนะครับ <laughs> อุ้ยถั่วเพียบเลย แล้วก็เหล็กก็เพียบเลยครับผม นะครับ โอเค ขุดเอาเหล็กก่อน ผมว่าผมเกิดมาในที่ที่โชคดีนะผมเจอเหล็กได้ง่ายมากนะครับ โอเคนะครับผมแค่นี้ของเราก็จะแบบครบทั้งตัวแล้วนะครับ อุ้ย เหล็กมากมาย เดี๋ยวปักทอชไว้ก่อนมองไม่เห็นว่ะโอเค เอาเก็บถั่วก่อน มานี่ไม่ตกมาอีกช่างมันก่อนนะผมตอนนี้เอาเหล็กก่อนนะครับ เหล็กสำคัญมากนะครับผม โอเค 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 โอ้ว้าว บีนทั้งนั้นเลยถั่ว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 นะครับผม โอเค มันไม่ใช่ bean อะมันเป็น peanut เลย <laughs> goddamn peanut นะครับผมโอเคเอาแค่นี้ก่อนก็พอแล้วนะครับเนื่องจากมันแพร่ระบาดอยู่เต็มไปหมดนะครับผม โอเคผมได้โอ้ยเหล็กเหล็กเหล็กลืมมองนี้ได้อย่างไรโอเคครับผม12อันแล้วถือว่าเยอะแล้วนะครับผมเยอะมากแล้วนะครับ เอาเดี๋ยว คราวนี้เครื่องไม้เครื่องมือผมจะใช้แบบเป็นเหล็กทั้งหมดแล้วไอ้ยะ ไอ้ยะ อ้าวเดี๋ยวทางกลับบ้านอยู่ทางไหนอ๋อทางนี้ นั่นเองนะครับออกมา เอาเหล็กไปต้มก่อน โอเคนะครับ มี spawner เดี๋ยวมึงเจอกูโอ้ my gosh โอเคนะครับผม โอ้ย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 ผมต้องรีบทำลาย spawn เนี่ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย เจ็บนะนั่นน่ะ ทำลาย แบบโอเค เจอแผ่นเสียง เจอที่ขี่ม้าแบบสีทองขอบคุณมากแต่ละอย่างแม่งไม่ได้มีอะไรให้กูแบบดีๆได้ใช้กันบ้างเอาอานมาผม แล้วก็เอาเพชรมาเลยดีกว่า นะครับ แล้วกูจะได้ใช้ไหมเนี่ย ขี่ม้างั้นเหรอ ขี่ม้าผมจะต้องมีอะไรนะ ผมจะต้องมีไอ้ที่มันเหนียวๆอ่ะ นะครับผม มันต้องมีไอ้ลูกต้องมีลูกเมือกของสลามนะครับไม่ได้เลยครับผม เครียดเลยทีเดียวนะครับไม่ได้เลยทีเดียว อ่ะเอาไปต้มก่อน วันนี้เราจะนอนที่ไหนดีวันนี้เรานอนที่นี่ดีกว่านะครับผม ไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ โอเคของเราก็จะเสร็จกันหมดแล้วนะครับผมโอ้ยอุ้ย ไม่น่าลงแบบ กูน่าจะลงแบบทนุถนอมมากกว่านี้ทนุถนอมตูดกูหน่อยนะครับโอเค เดี๋ยวดึงเหล็กออกมานะครับ ได้ตีนมาแล้วเว้ย ใส่ตีนไปก่อน นะครับต่อไป โอเค ทำอันนี้เพิ่ม โอเคเลย ไอ้ยะ ผมมีของดีๆใช้แล้วครับผมอันนี้ทิ้งไปเลยนะครับ เรามีของดีใช้แล้วนะครับผม ขนมปังเราก็ได้นี่นาอาหารม้าเราก็ได้ โอเค ไปสำรวจดูแถวนี้อีกสักนิดนึงครับผม ผมจะตั้งแคมป์ไว้ตรงนี้ก่อน โอเคครับผมกดที่ขวาเรียบร้อยเลยนะครับเรียบร้อยกันเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมได้หนัง แล้วทำไมกูไม่เก็บหนังมาวะ ไม่ใช่หนังผีนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> ล้อเล่นนะเดี๋ยวนั้นบาสบันนี่อีกแล้วโอ้ my god เดี๋ยวผมยังไม่ต้องไปไฟกับมันนะผมบาสบันนี่มันจะตามแครอทมาใช่ปะ นะครับผม ไปดูสำรวจดูแถวนี้ก่อนนะผมมีอะไรบ้าง โอเค ตรงภูเขาใหญ่นี่คงไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ โอเคเลย ผมกลับไปที่พักก่อนครับผม แล้วผมจะทำการปิดคลิปที่นั่นนะครับผม ไม่ได้แล้วครับผมจังหวะนี้นะครับ เดินไปก่อน โอ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคนะครับผมผมนึกว่าเป็นหลุมแบบ ใหญ่ขนาดกลืนกูได้เออไม่ใช่ <laughs> นั่นก็เกินไปนะครับผมโอเคนะครับ นะผมจะทำการปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับ รับรองว่าคลิปหน้าคงจะสนุกกว่านี้นะครับผมเพราะว่าผมได้จะตลอนทัวร์แน่นอนนะผมเพราะคลิปนี้เราแค่ทำการเก็บของไปเรื่อยๆเฉยๆนะครับผมโอเคนะครับ เอาละครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมใครชอบกดไลค์นะครับใครชอบมากๆกด sub ครับผมสำหรับวันนี้แน่นอนครับผมขอบคุณมากครับ